Mu-X สียอดฮิต Phantom สีเทาแลมโบหรือว่าเทาโอเพกของเรานะครับ จัดแต่งด้วยชุดแต่ง Freeform หน้าใหม่เวอร์ชั่นใหม่นะครับเวอร์ชัน4 รายละเอียดจะเป็นยังไงดูในคลิปครับ สวัสดีครับ ผมอิดอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ เจอหน้าอิดอีกแล้วก็ต้องมีรถสวยๆ มาให้ดู คันข้างๆผมคันนี้ Mu-X สียอดฮิตอีกแล้วครับ สีเทาโอเพกหรือว่าเทาแลมโบที่เราเรียกติดปากกันนั่นเองนะครับ คันนี้เป็น Mu-X Phantom 3.0 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ราคาณปัจจุบันตอนนี้นะครับ เดือนพฤศจิกายนปี 2566 ตอนนี้รุ่นนี้คันนี้สีนี้อยู่ที่ 1,571,000 บาทนะครับ ก็คือปรับขึ้นมาจากเดิม 20,000 บาท Mu-X ทุกรุ่นปรับขึ้น 20,000 บาทมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนปี 2566 นะครับ สำหรับคันนี้อย่างที่บอกไป คันนี้ไม่จัดแต่งเป็นเซตสเกิร์ตเซตใหม่จากค่าย Freeform ก็เป็นแบรนด์ดั้งเดิมที่ ตกแต่ง Isuzu Mu-X มาตั้งแต่ตัวโฉมที่แล้วเลยนะครับ มาถึงโฉมนี้ โฉมที่แต่งขึ้นกันที่สุดมีชุดสเกิร์ตออกมากันเยอะแยะมากมายหลากหลายแบรนด์นะครับ อันนี้เป็นเซตเวอร์ชัน4 ของตัว ค่าย Freeform นะครับ ตัวนี้เป็นเซตเขาเรียกว่าในตัวโบชัวเขานะเขาจะเรียกว่าชุด Destroyer นะครับ มีทั้งหมด 29 ชิ้น อันนี้มาจนเกือบเต็มเซตเขาแล้วนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 31,000 บาทนะครับ เซตแยกย่อยหรือสั่งเพิ่มอะไรก็จะมีราคาแอดบอก ถ้าชอบแบบไหนก็ทักมาหากันได้นะครับ อย่างคันนี้คันข้างๆผมคันนี้นะครับ ที่ขาดไปอย่างแรกเลยนะครับโลโก้ฝากระโปรง ปกติถ้าลูกค้าเห็นมาตั้งแต่ตัวยุคแรกๆนะครับ ค่าย Freeform เขาจะมีตัวอักษรฝากระโปรงที่เขียนว่า Redefine ติดด้านหน้า ตัวนี้ลูกค้าเลือกไม่สั่งติดตั้งนะครับ ก็จัดไปนะครับ แต่ในส่วนของชุดสเกิร์ตของเด็ดทีเด็ดมันอยู่ที่ไฟเลี้ยวครับ เซตนี้ครับเซตเวอร์ชันใหม่ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยสำหรับสเกิร์ตเซตนี้ V4 นะจำชื่อให้แม่น จากค่าย Freeform ตัวเซตสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยจะความสูงจะอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งของกันชนเดิมนะครับ ก็จัดมาเป็นสีเดิม มีเป็นสีตามตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยเส้นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ในส่วนของตัว เขาเรียกว่าเหมือนเป็นบัมเปอร์หน้ากันชนด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้เลย ครอบ ทำเป็นเส้นทำเป็นลายของเขานะครับ พร้อมกับคลิปแดงๆไว้ตรงนี้ เพื่อให้ดูมีลูกเล่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเซตนี้ด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยไฮไลท์เขาก็คืออย่างที่ผมบอกเป็นไฟเลี้ยว LED วิ่งวิ่งแบบนี้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยคันนี้ผมเปิดเป็นตัว ไฟฉุกเฉินไว้ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวตามอีกมาดูเลยถัดมาด้านข้างนะครับ ในเซตก็จะมีตัวคิ้วซุ้มล้อมาด้วยนะคิ้วซุ้มล้อเป็นคิ้วซุ้มล้อเล็ก ของแบรนด์ Freeform เลย ถ้าลูกค้าชอบคิ้วซุ้มล้อเล็กๆแบบนี้แต่ไม่ชอบการตกแต่งพวกชุดสเกิร์ตก็สั่งแยกติดตั้งกันได้นะครับ ติดตั้งได้ไม่ยากนะ ติดตั้งเองก็ได้หรือจะนัดสั่งติดตั้งจากที่ผมก็ได้นะครับ เป็นคิ้วซุ้มล้อเล็กๆ ไซส์ประมาณสักนิ้วครึ่ง 2 นิ้ว โดยประมาณตัดกับตัวล้อแม็กเดิมของเจ้า Phantom ที่เป็นสีดำเงาเหมือนกันเลยนะครับ ไซส์ล้อจะเป็น 20 นิ้วนะ ยางจะเป็นยาง Bridgestone นะครับ ติดจากโรงงานเลยจะเป็นแบบนี้เลยไซส์ 265 50 R20 นะครับ อันนี้ก็เดิมๆจากโรงงานมาล้อสีดำเป็นลายเดียวกับตัว Ultimate นะ ลายเดียวกันแต่ว่าสีคนละสี Ultimate จะเป็นปัดเงา แล้วก็เป็นสีออกเทาๆนะครับสำหรับรุ่น Phantom ก็จะทำมาเป็นสีดำเงาเลย ก็รับกันส่วนใหญ่ลูกค้าที่ออก Phantom เนี่ยแทบจะไม่ค่อยเปลี่ยนล้อกันเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับในเกรด Phantom เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวรุ่นท็อปแล้ว กระจกไฟเลี้ยวด้านข้างก็จะมีกระจกไฟเลี้ยวด้วย ถ้าเป็นตัวรุ่น Active เท่านั้นนะครับ จะไม่มีกระจกไฟเลี้ยวแต่ก็เบิกได้ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว BSM หรือว่า Blind Spot แจ้งเตือนมุมอับที่กระจกทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตัวรุ่นท็อปถ้าสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างเลยก็คือ เจ้าตัว ADAS หรือว่ากล้องคู่หน้า Stereo Camera ตัวนี้ ใช้งานควบคุมทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ แจ้งเตือนก่อนการชน ตัว Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ ตัวนี้ควบคุมในหลาย ๆ อย่างนะครับ แจ้งเตือนออกนอกเลนด้วยอะไรด้วยทำงานเสถียรมากนะครับ เพราะว่ามี 2 เลนกล้องช่วยกันมองมุมกว้าง เบรกกันเนียนๆหนึบ ๆ เลยนะครับ ถ้าลูกค้าที่ออกรถไปแล้วหรือว่าสนใจเนี่ยตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าระบบเราอาจจะดูว่าเยอะ หรือว่าราคาอาจจะสูง แต่ว่าถ้าเจ้าตัวระบบเนี่ยมันได้ช่วยเรื่องความปลอดภัยเราสักครั้งหนึ่งอ่ะถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับ ถัดมานะครับ ในตัวชิ้นประตูทั้งหมดนะ ตัวนี้ถ้าเราเห็นอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นตัวถ้วยมือจับข้อมือเปิด ปกติถ้าลูกค้าเห็นที่ผมรีวิวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ตัวนี้จะเป็นเซตของค่าย Freeform เขาเลยนะครับ ตัวเบ้ามือตัวครอบมือตัวนี้จะออกเป็นสีด้านๆเงาๆบอกไม่ถูกนะครับ มันจะเป็นสัมผัสมันเป็นด้านนะครับ แต่ว่าเวลาเราดูเหลือบๆเนี่ยมันจะเป็นเงาๆก็อันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ Freeform โดยตรงเลย ตัวลวดลายการออกแบบเขาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มีเขียนเป็นโลโก้ Mu-X ตรงนี้ ครอบมือทั้ง 4 ประตูเลยนะครับ และมีฝาถังด้วย จะเป็นสวยๆแบบนี้ พวกนี้เป็นสั่งเพิ่มเติมนะในเซ็ต ตัวกาบประตูข้าง ตัวนี้เป็นกาบประตูรุ่นใหม่นะกาบประตูเล็กของ Freeform เหมือนกันครับ ถ้าปกติถ้าลูกค้าเคยเห็นผ่านตามาตัวกาบประตูข้างของ Freeform เนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ ครอบในส่วนของตัวกาบประตูตรงนี้ไปเลยปิดตรงนี้เพื่อให้โป่งออกมา ตรงนี้จะเป็นตัวแค่เป็นเหมือนเป็นแผ่นอะคริลิกเล็ก ๆ นะครับ วิ่งเป็นเส้นเป็นแนว ถ้าส่วนตัวนะผมชอบแบบนี้ผมไม่ชอบอะไรที่ใหญ่เกินนะ แบบนี้ถือว่าสวยมากๆ มีตัดเป็นเส้นสีออกแดงๆส้มๆนะครับ ตรงนี้เล่นเป็นเส้นมีเป็นลายเหมือนตารางหมากรุก เขียนว่า Mu-X แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสปอร์ต สวยงามมากนะครับ ตัวนี้อยู่ในเซ็ตนะ แล้วก็มีตัวครอบบันได ครอบบันไดก็เป็นสีตามตัวรถแบบนี้มีโลโก้ Freeform อยู่ตรงกลาง ครอบบันไดสีตามตัวรถตัดด้วยสีดำนะครับ สวยๆแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องสั่งเป็นเซตใหญ่ก็ได้นะครับ แยกเป็นชิ้นๆ แยกเป็นเซตก็ได้นะ อยากติดตั้งอยากได้ราคาแบบไหนหรืออะไรไงทักมาคุยกันได้นะครับ ดูแลให้ครบๆคันนี้เป็น Mu-X Phantom เกรดตัวท็อปก็อย่างที่บอกระบบออปชั่นคุ้มค่ามากมายนะครับ ทั้งตัวเซ็นเซอร์หน้าหลัง 4 จุด ไฟฝาท้ายไฟฟ้าด้วย สวยๆเลย มีราวหลังคาตัวนี้สามารถซื้อ rack ติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยรับน้ำหนักได้นะครับ ตัวนี้ยึดกับตัวถังเลยนะ แข็งแรงทนทาน ด้านหลังก็จะมีคิ้วล้อเหมือนกันนะครับ คิ้วซุ้มล้อก็จะมีทั้ง4ตัว4ล้อเลย สีดำเงาเหมือนกัน ด้านท้ายอย่างแรกเลยนะครับ ที่ปะทะสายตาวิบวับวิบวับแบบนี้คือคาดเอวมีไฟ พร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเป็นไฟเลี้ยววิ่งวิ่งแบบนี้ จากเดิมเนี่ยคาดเอวของ Freeform เจ้าแรกอยู่แล้วที่ทำคาดเอวมีไฟมา จะไม่มีตัวนี้นะ ตัวไฟเลี้ยว ตัวนี้พัฒนามาอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับ เป็นคาดเอวมีไฟพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วย ตัวนี้ก็เป็นสั่งบวกเพิ่มเติมนะ ปกติในเซ็ตเขาจะเป็นคาดเอวมีไฟธรรมดา ถ้าจะเอาคาดเอวมีไฟเลี้ยวเนี่ยบวกเพิ่มอีก 2,000 บาท ก็จะมีตัวสปอยเลอร์สีดำเงาแบบนี้มาด้วย คาดเอวมีไฟธรรมดา เพิ่มเติมเป็นคาดเอวไฟเลี้ยวแบบนี้ แต่ว่ามันก็จะนูนขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าเรามองจากด้านข้างตัวรถ มันจะเป็นกล่องไฟนูนขึ้นมาหน่อย แต่ว่าสวยลงตัวเลย พอเป็นสีเทาแลมโบด้วยเนี่ย ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ ตัวนี้สั่งเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมในส่วนของตัว คิ้ว เขาเรียกว่าคิ้วกรอบป้ายที่เป็นสีดำเงา ในชุดตัวนี้จะไม่มีนะ ตัวนี้สั่งเพิ่มเติมได้ แล้วก็มีกันรอยท้าย อันนี้มาในเซ็ตนะครับ กันรอยท้ายของ Freeform อีกหนึ่งตัวเลยที่ปรับเปลี่ยนแล้วก็คือในส่วนของตัว ชิ้นสเกิร์ต ด้านล่างตัวนี้เป็นชิ้นสเกิร์ตของตัวเวอร์ชัน4นะครับ ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ครอบขึ้นมาจนเกือบถึงกันชนท้ายด้านบนนี้เลย มีตัวอักษร Redefine ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ คาด ตรงกึ่งกลางระหว่างตัวชุดสเกิร์ต แล้วก็ในตัวชุดเซ็นเซอร์ ที่เป็น 4 จุดตรงนี้นะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังอยู่ 2 จุด แล้วก็step sensor ที่เปิดปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้ ก็เว้าเป็นช่องเลยไม่ได้เจาะเป็นกลมๆนะครับ เว้ามาเลย อันนี้คือเขาเรียกว่าตัดปัญหาเรื่อง อาจจะใช้งานไปเนี่ยสเกิร์ตอาจจะบิดซ้ายบิดขวาโยกไปหน่อยแล้ว ไปโดนในส่วนของตัว เซนเซอร์อาจจะทำงานผิดพลาดที่มันจะร้องเตือนตลอดเวลาอย่างเงี้ย ตรงนี้คือตัดปัญหาออกไปเลย ตรงนี้จะเรียกว่าท่อหลอกก็ไม่เชิงนะครับ เป็นท่อแบบว่าทรงใบไม้นะ ซ้ายขวา เหมือนจะทำมาตัดให้มันดูคล้ายๆท่อแหละ แต่ว่าเขาออกแบบมีเป็น ตัวแหลมๆ เป็นอะไรพวกนี้นะครับ ตัดสีตัดสันกันก็เป็นเหมือนเดิม สีตามตัวรถ สีบรอนซ์เงิน สีดำเงาๆแบบนี้ สวยๆนะครับในเซ็ต ตัวนี้ Freeform เวอร์ชัน4นะครับ หรือ Freeform V4 Destroyer นะครับ ชอบแบบนี้ทักทายหากันได้นะ ออกรถพร้อมแต่งแบบนี้อีกก็จัดให้ นี่ตัวนี้ ตัวครอบฝาถังน้ำมัน อันนี้ก็เป็นเซ็ตของ Freeform เขาเลยนะครับ ก็จะ เล่นเป็นเส้นเป็นลายแล้วก็มีเขียนว่า Mu-x อยู่ตรงนี้ สวยๆ ที่เห็นรีวิววันนี้อยู่ในโรงซ่อมนะครับ มีไฟที่เป็น ไฟสีขาวๆ ที่ต้องมารีวิวในนี้เนี่ย คันนี้มีการเคลือบ Ceramic มาแล้วเงาๆ อยากให้เห็นความเงา อยากให้เห็นสีชัดๆ ของสีเทาแลมโบนะครับ ว่าเป็นแบบไหน อันนี้รับประกันว่าสวยแน่นอนออกรถกระอิดอยากได้แบบไหนสั่งกันได้นะครับ โปรโมชั่นลับๆ มีให้ทุกคลิปนะครับ อยากได้แบบไหนแจ้งกันได้เลย เดี๋ยวอิดจัดพิเศษให้ ขอให้ทักทายกันมานะครับ ช่วงนี้ จะเข้าช่วงมอเตอร์โชว์แล้ว เดี๋ยวผม อิดไปงานมอเตอร์โชว์วันที่1ธันวานะครับ ก็เป็นศุกร์แรกเลยของงาน แต่ว่าโปรโมชั่นมียาวให้จนถึงวันจบงาน ถึงอิดไปแค่วันเดียวแต่ทักมาหาขอให้อยู่ในช่วงงานมีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าทุกคนแน่นอน เดี๋ยวอิดพามาดูภายในการคันนี้มีไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับอยู่ที่ภายใน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยชวบตัดภาพมาภายในนะครับ สวยๆ ถ้าลูกค้าสังเกตเห็นในส่วนของตัวพวกแผงคอนโซลตรงกลาง พวกหน้าจอ ตัว เซตคอนโซลกลางตัวนี้ ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวฟิล์มใสภายในนะครับ นอกจากกันรอยแล้วยังเพิ่มความเงางามเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ใช้งานได้สะดวก ตัวพวกนี้ก็คือกันรอยหมดนะ ติดตั้งให้แล้วเงาๆเลย ตัว Piano Black นี่แหละที่จะเป็นตัวปัญหาส่วนใหญ่ที่ลูกค้าจะเจอปัญหากันก็คือ กุญแจไปโดนมั่งละเหรียญไปโดนมั่งละเป็นรอย ติดฟิล์มใสภายในก็คือตัดปัญหาตรงนี้ไปได้เลย นอกจากจะติดตั้งในโซนพวกคอนโซลตรงกลางหรืออะไรพวกนี้แล้วนะครับ ที่ประตูทั้ง 4 ประตูก็ติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะ ทั้งในส่วนของตัว Piano Black ที่เป็นปรับพวก แผงที่จะมีเจ้าตัว คิ้วสวยๆ Piano Black ตัดกับสีเทาแบบนี้ของ Phantom ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปมันก็จะเพิ่มความเงาเข้าไปนะครับ สวยๆเลย ถ้าอย่างที่ลูกค้าเห็นนะครับ เจ้าตัว Phantom จุดเด่นก็คือภายในสีดำลูกค้าเรียกร้องกันมาเยอะมากในส่วนของเบาะดำด้ายเทาแบบนี้จัดมาแล้วนะครับ ในรุ่นพิเศษของตัว Phantom โปรลับๆอีกแล้วนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวพรม 6D ตัวนี้เป็นตัวพรม 6D ปั๊มเข้ารูปของแบรนด์ Ultimate นะกันน้ำกันรอยนี่ 100% เลยนะครับ ทนทานมากๆ หน้าตาอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ความทนทานนี้ให้กินขาดเลย ช่วงนี้แถมให้ทุกคันนะครับ เดือนนี้เดือนหน้าทักมาหา ใครออกรถก็อิดแถมให้หมดนะครับ ตรงนี้โปรโมชั่นพิเศษนี้หมดแล้วหมดเลยนะ บอกกันก่อนสำหรับตอน 2 ของเจ้าตัว Mu-X ของเราทุกๆ รุ่นนะครับ จะเป็นแบบนี้หมดเลย แตกต่างกันอาจจะเป็นรุ่น Active ที่การตกแต่งภายในจะไม่เหมือนกันแล้วก็เป็นเบาะผ้าแต่ส่วนใหญ่ก็ไปปรับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังกัน เบาะตอน 2 ของ Mu-X เนี่ยจะเรียกว่าเป็นเบาะแบบ 60-40 ก็คือขนาดความกว้างของตัวเบาะนะ 60 จะเป็นฝั่งซ้ายตรงนี้ ก็คือตัวนี้จะกว้างกว่าแหละ มันจะมีตรงในส่วนของตรงกลางมาด้วย ทำไมฝั่งนี้ถึงกว้างกว่า เพราะว่าเวลาที่เราพับเบาะเนี่ยมันจะมีสวิตช์พับอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะ เวลาพับเบาะเพื่อจะขึ้นไปนั่งตอน3เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะขึ้นกันฝั่งซ้ายอยู่แล้ว เพราะว่าฝั่งซ้ายเราจะเป็นฝั่งที่จอด ชิดริมถนนหรือชิดริมฟุตบาท จะขึ้นลงฝั่งนี้เป็นหลัก ตรงนี้ก็จะพับได้กว้าง พับขึ้นด้วย เพื่อให้ขึ้นไปนั่งตอน 3 ได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้เบาะของเจ้า Mu-X เนี่ยจะปรับเลื่อนไม่ได้นะครับ แต่ปรับเอนได้ แล้วก็อีกนิดนึงสำหรับลูกค้าที่สังเกต ตรงนี้นะ สำหรับลูกค้าที่มีเด็กเล็ก หรือเป็นครอบครัว จะมีจุดบอกอยู่ เจ้าตัว ISOFIX ตรงนี้แหละ ที่สามารถซื้อเป็นคาร์ซีทที่มีขาที่เป็น ISOFIX เป็นขาเหล็ก เพื่อมาเสียบเข้าได้ตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีเป็นหนังปิดด้วยตัวตีนตุ๊กแกแบบนี้ สามารถเปิดออกมาแล้วก็ใช้ ISOFIX ของคาร์ซีทเนี่ยเสียบล็อกเข้าไปเพิ่มความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ไม่ขยับเขยื้อนไปไหน แอร์มีทั้ง 2 ตอน 2 ตอน 3 นะครับ เป็นแอร์ที่มีเป็นช่องๆ กลมๆ แบบนี้ สามารถปรับเบอร์พัดลมเองได้จากตรงลูกหมุนๆ ตรงนี้ ตรงไฟกลางตรงนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่ลูกค้าจะนั่งตอน 2 จะปรับพัดลมได้ ต้องให้คนขับเปิดสวิตช์เปิดแอร์ตอน 2 ตอน 3 ก่อนนะ ไม่งั้นเปิดไปยังไงก็ไม่ติดเนี่ยตอน 3 ก็จะกว้างขวางแบบนี้ เวลาพับเวลากางอะไรออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เทคนิคนึงเวลาพับเบาะกระแทกลงมาเลยนะครับ ปิดกระแทกลงมาแรงๆเลย ให้มันเข้าล็อก ไม่งั้นถ้าปิดไม่เข้าล็อกเนี่ยเวลาขับไปปุ๊บมันจะสั่นกระแทกกึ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 กบางทีหาสาเหตุกันไม่เจอนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งพวกพรม 6D หรือพรม 5D ไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเบาะตอน 3 พับราบอยู่แบบนี้ เราต้องการยกเบาะตอน 2 ขึ้น แนะนำให้เอามือลูดตรงนี้ไว้ หรือว่ายกเบาะตอน 3 ขึ้น แล้วค่อยพับขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงชายด้านล่างมันจะได้ไปไม่ไปพับกับตรงหัวเบาะของตอน 3 ตอน 2 ตอน 3 ตอน 2 นะครับ ปรับเอนได้นะ จะมีที่ปรับเอนอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้ สามารถปรับเอนนี่เป็นปรับเอนสุดแล้ว นอนได้เลยสบายๆนะครับ เดินทางไกลยาวๆปรับเอนสบายเลย นอกเหนือจากนั้นตอน 2 ก็ยังมีในช่องชาร์จ AC 220 โวลต์นะครับ ก็คือเป็นไฟบ้านเลยแหละ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือใช้ไฟได้สูงสุด 150 วัตต์นะ ก็ดูเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ดีนิดนึงก่อนที่จะมาเสียบใช้นะครับ แต่ว่าเป็นพวกชาร์จโทรศัพท์อะไรพวกนี้ก็เป็น fast charge เข้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีช่องชาร์จ USB ให้ 2 ช่องนะครับ สวยๆแบบนี้ที่วางแขนตรงกลางก็มีสามารถดึงลงมาได้ ไม่ได้ว่าตกพักลงไปที่ที่นั่งนะครับ มีตัวล็อกนะอยู่ตรงกลาง สามารถดึงออกมาเป็นที่วางแก้วได้ เดี๋ยวเราไปดูตอน 3 กันนะครับ Mu-X ตั้งแต่รุ่น Elegant ขึ้นมาเป็นฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมด้วย step sensor นะครับ ก็คือเดินเข้าถอยออกเปิดฝาท้าย แต่เดี๋ยวเราจะเปิดโดยวิธีง่ายๆ ก็คือกดเปิดแบบนี้ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมา ไม่ต้องกลัวเรื่องการดีดใส่หรือว่าการปิดลงมานะครับ พวกนี้มี jam protection หมดนะ เดี๋ยวผมจะ test jam ให้ดูด้วย ในส่วนของตอน 3 กว้างๆแบบนี้เลย พับเบาะดึงเบาะขึ้นได้ง่าย ๆนะครับ มีเชือกหนึ่งเส้น ใช้ดึงแล้วก็ดันปล่อยลงไปได้เลย เบาะก็จะพับราบแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีช่องเอาไว้ใส่พวกรองเท้าพวกอะไรพวกนี้ได้นะ ถ้าลูกค้าจะใส่ปิดตรงนี้ จริงๆเขาทำมาเพื่อให้มันเป็นปรับเป็นระดับเดียวกันนะครับ เป็นพับราบ หรือถ้าต้องการจะไปแคมป์ไปเต็นท์อะไรพวกนี้ไม่ต้องไปกางเต็นท์ก็ได้นอนในรถเลยก็ได้ สั่งซื้อจาก Shopee Lazada ก็ได้นะครับเขามีมุ้งครอบด้านหลัง สบายๆเลยหนาวๆในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะ test jam ให้ดู กดปิดปุ๊บ ถ้ามันหนีบลงมา หนีบโดนหัวไหล่ผมจะเป็นยังไง หยุดเลยนะครับหนีบเบาๆถ้าเจอแรงต้านปุ๊บถ้าเป็นการหนีบลงจะหยุดนะครับ แต่ถ้าเป็นดีดออกล่ะจะเป็นยังไง ถ้าสมมติลูกค้าถอยรถเข้าบ้านหรืออะไรพวกนี้และลืมดูในส่วนของกำแพงบ้านหรืออะไรพวกนี้ถ้าสมมติว่าเปิดชนกำแพงตีถ้าว่าตัวผมเป็นกำแพงเปิดชนปุ๊บ ดีดกลับเลยนะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ไป test นะไป test กับกำแพงบ้านไม่แนะนำนะถ้า test กับตัวคนได้นะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นรอยเอานะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นตัวเกรดท็อปสุดของขับ2รุ่น Phantom นะก็เป็น Phantom 3.0 ขับเคลื่อน2ล้อนะครับราคาอย่างที่บอก1,571,000 บาทสำหรับสีเทาแลมโบถ้าสีขาวมุกบวกเพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับ ถ้าชอบแบบนี้ทักหาอิดได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อิดด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆขายรถให้ลูกค้าแล้วก็ดูแลดีๆต่อไปนะครับรับการซื้อรถกับอิดโปรโมชั่น อาจจะดีเท่าที่อื่นหรือดีกว่า แต่ถ้าดีไม่เท่ายังไงการบริการดี เท่าเท่ากันหรือว่าดีมากกว่าแน่นอนครับรับประกันเลยเรื่องการหลังการขายอิดดูแลดีแน่นอนนะครับ ฝากด้วยเบอร์ผม 0939079070 อิดรับเองทุกสายนะครับถ้าไม่รับโทรกลับนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับหรือว่าจะช่องทางการติดต่อด้านล่างคลิปตรงนี้ก็จะมีเป็น Line Official ของอิดนะครับก็จะมีทีมงานช่วยๆกันดูแลอิดขายทั้งรถ Mu-X แล้วก็รถกระบะที่เป็น Isuzu นะครับไม่ได้ขายแค่รถบรรทุกรถใหญ่อย่างเดียวนะยังไงปรึกษาโทรเข้ามาหากันได้นะครับช่วงนี้เงียบๆอีกเหงาครับผมสวัสดีครับ